แต่ไอ้เอ๋ย ที่มันไม่มาเมื่อก่อนเลยอ่ะจะเล่าให้ฟัง
ก็คือเราก็อยู่ที่อำเภอ
บางปะอินเหมือนกัน
บางปะอินมาตลอด
ใช่ใช่
อ๋อ
นั่นแหละ
หมายถึงว่าถ้าคิดถึงกันเขาก็คงมาตามหาละแวกนี้ก็คงเจอ
ใช่ใช่ ก็คงเจอ
ลูกชายก็บอกว่าไม่ต้องไปตามละ
ไม่ต้องไปตาม
อ่า
ถ้าเขาคิดถึงแม่เขาก็มาเร็ว
อืม
ว่างี้ คิดถึง เป็นอะไรไม่มาหาพี่น้องชายอ่ะคิดว่ามันตายแล้วพูดกับลูกว่า กูพี่น้องกันกูอยากเจอสักครั้งหนึ่ง ก่อนตาย
ความหวังครั้งใหม่อีเต้ยอีจันวันนี้เป็นเรื่องราวของยายทุมในวัย 71 ปี จากอดีตแม่ค้าหาบเร่ผู้ที่เคยตะลอนไปทุกตรอกทุกซอย ดิ้นรนหาเลี้ยงลูกๆด้วยศักดิ์ศรีและหยาดเหงื่อคนขายของจนเติบโตเป็นผู้เป็นคน วันนี้ภาระเบาลงเธอจึงแขวนหาบ วางอาชีพแม่ค้าใช้ชีวิตช่วงบั้นปลาย แม้ภายนอกจะดูเป็นคนตรงๆห้วนๆแต่ในมุมหนึ่งของหัวใจแกก็ยังมีบางอย่างที่ค้างคาอยู่ นั่นก็คือน้องชายที่พลัดพรากกันไปเกือบ 40 ปี วันนี้จาก FC ตัวยงของอีเต้ยอีจันขอวางบทบาทคนดู แล้วก้าวมานั่งข้างๆอีเต้ยอีจันในฐานะต้นทางของความหวังครับ
คือว่าน้องชายอ่ะ
ครับ
อยากเจอที่แรกที่ปล่อยไว้หลายปีคิดว่ามันตายแล้ว แต่อยู่ๆมามันเด้งรูปมันเด้งขึ้นมาที่ลูกชาย
อืม
แต่มันเขียนว่า ภูลเจริญบุญส่งแต่มันชื่อว่าบุญส่งภูลเจริญแล้วว่าแม่ว่าใช่ไหมเขาบอกไม่ใช่หรอกว่ะ แต่นี่กลับมาบ้านมานอนก็เหลือไปเห็นรูปเราเลยอ้าวไอ้รูปกูเหมือนไอ้ส่งนี่ว่ะ ที่อยู่รูปไอ้บีย้อนไปไอ้บีมันเหมือนแม่ใช่เลยแสดงว่ามันยังไม่ตายนอนคิดถึงไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนมันก็เคยไปเคยมามันทำไมไม่มาอะไรเนี่ยก็คืออยากเจอสักครั้งหนึ่งคือพ่อแม่เดียวกัน
โปรไฟล์ Facebook ปริศนาที่ชื่อบัญชีเหมือนน้องชาย แม้ยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นเขา แต่ก็ทำให้พี่สาวคนนี้ย้อนคิดถึงอดีต เรื่องราวเมื่อ 68 ปีที่แล้วค่อยๆชัดเจนขึ้นในใจ วันนี้เราจึงมีโอกาสได้รับฟังเหตุการณ์ก่อนเกิดความพลัดพรากอันยาวนานครับ
พ่อตาย
พ่อตายก็คือ
พ่อตาย
พ่อตายตอนแม่อายุเท่าไหร่
2 ขวบได้
โอ้ 2 ขวบ
แต่นี้มันยังเล็กพ่อถูกยิงตาย
อา
พ่อถูกยิงตายไปส่งเพื่อนเดินไปส่งขากลับมาพวกดักยิงตาย
ก็เลยพลัดพรากกันเพราะพ่อถูกยิง
แต่นี้ก็ แม่ก็เลี้ยงลูกอ่ะแบบ มี4 คนพี่น้อง
อา
มีพี่ชายอีก2 คนแล้วก็ป้าแล้วก็น้องมีแค่4 คนแต่นี้ก็
อา
แม่ น้องสาวย่าน่ะเขาก็บอกว่าคนที่ฉะเชิงเทราน่ะเขาไม่มีลูกเขาอยากหา ลูกไปเลี้ยงเป็นผู้ชาย
อ๋อ
เขาก็แนะนำให้แม่ไปให้เพราะไอ้คนนี้ยังไม่ถึงขวบได้ 6-7 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อา
แม่เขาก็เลยไปให้
ชื่อเล่นเขาชื่ออะไร
ชื่อเล่น
ส่ง
ก่อนนี้อยู่กับแม่น่ะชื่อลมแต่ยังเล็กอยู่แต่ตอนนี้
ชื่อลม
ชื่อสีลมที่อยู่กับแม่แต่ไปให้เขาทางโน้นก็เปลี่ยนชื่อไปว่าบุญส่ง
อ๋อ
และนามสกุลเขาว่าภูลเจริญตอนนี้
อ๋อ
อยู่มาแม่เขาก็ไปหาเรื่อยแต่นี้ทางโน้นเขาไม่ให้ไปเขาบอกว่าเดี๋ยวเด็กมันรู้มันจะตามเขาห้ามไม่ให้ไปไม่ไปก็ไม่ได้ไปเลย
ก็แสดงว่า ไทม์ ไอ้ช่วงเวลาห่างกันพอสมควร
อืม
ว่าตั้งแต่ ชีวิตใหม่เกิดขึ้น
อืม
บุญส่ง พูลเจริญไปฉะเชิงเทราแล้ว
อืม
เราก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ
อืม
10 กว่าปีหลังจากนั้นเราถึงได้ไปทำมาค้าขาย
เออ ใช่ ป้าก็ขายมาตั้งแต่18แต่ไม่เคยไปทางนู้นแต่นี้ก็ไปกับแม่แม่เขาชวนไป
อืม อืม
พอขายของเสร็จก็เข้าตลาด ตลาด อะไรวะ หัวตะเข้อะนะเขาก็บอกว่าเนี่ยนั่งเรือหางยาวไป
อา อืม
5 บาทเขาบอกว่า
เขาคือใคร
แม่เขาบอกว่าไปหาไอ้ส่งอะที่เขาไปให้ไว้อะ
อ๋อแม่นะ แม่บอก
แม่เราอะแม่เราอะแม่เขาก็พาไป
อา ๆ ๆ เออ
ก็ไปถึงก็ขึ้นติดคลองบ้านก็ติดคลองเขาบอกไอ้ส่งเนี่ยไม่อยู่แล้ว
เออ อ้อ เหรอ
ถามว่าอ้าวแล้วไปไหนแล้วเตียเขาเป็นคนจีนเขาบอกว่าติดคุก เขาก็ไม่บอกทีแรกเขาไม่บอกเซาซีเขาหนักเข้าเขาบอกว่าอยู่ลาดยาวติดอยู่ลาดยาวเยี่ยมได้วันศุกร์กับวันอังคารกับวันศุกร์ พอวันอังคารหรือวันศุกร์
เราไปไหม?
ก็ไปเลยมันก็ออกมานะออกมาเป็นบานเลยแบบหลายคนน่ะ
อ๋อ
แต่นี่เราก็ไม่รู้จักมันตรงไหนแม่ก็จำไม่ได้ไปกับแม่แต่นี่บอก
อันนี้เราไปกับแม่ อ๋อ
ไอ้คนนี้มันไม่พูดกับใครมันเดินไปเดินมาแล้วมันยิ้มกับเพื่อนเพื่อนถามว่าใครมาเยี่ยมเขาว่ามาจากอยุธยาเราได้ยินแล้วบอกน้องน้องชื่ออะไรเดินเข้าไปมันบอกผมชื่อบุญส่งพูลเจริญพี่มาจากอยุธยาเปล่ามันถามนี่เลย
เหรอ
เออไม่ได้พูดกันกี่คำหรอกก็หมดเวลา
10 กว่าปี
20 ปีได้
20 ปีนั่นคือครั้งแรกที่ไปเจอกันในคุก
อืม เออที่เจอกันในคุก
บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้กันอย่างเดียว
เหรอ
พูดไม่ออกหมดเวลาเยี่ยม
เห็นหน้าเขาแล้วเป็นไง
เห็นหน้ามัน
คำแรกเอ่ยทักกันยังไง
เหมือน ก็ถามว่าน้องน้องชื่ออะไร
อา
น้องบอกว่าชื่อบุญส่งภูลเจริญ
เออๆ
แล้วมันย้อนถามว่าพี่มาจากอยุธยาเหรอบอกใช่พี่เองอะแหละมันบอกรู้
เหรอสิ้นประโยคนี้เกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้กันอย่างเดียว เพราะมันเหมือนป้าด้วย เหมือนป้า
อ๋อ จริงเหรอผู้ชายเหมือนผู้หญิงเลยเหมือนกันเป๊ะเลย
หน้าตาเหมือน
เหรอนี่เล่าตะกี้นี่เสียงสั่นๆเนี่ยนึกย้อนกลับไปเหรอ
ก็เรียกว่า พูดกับลูกว่า กูพี่น้องกันกูอยากเจอสักครั้งหนึ่ง ก่อนตาย
ใบสั่งฟ้ากำหนดโชคชะตาให้การพบกันครั้งแรกในรอบ 20 ปี กลับเกิดขึ้นณหลังกำแพงสูง แม้ไม่ได้ผูกพันตั้งแต่ต้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ไม่ได้ จากวันนั้นพี่บุญส่งจึงได้ไปมาหาสู่กับครอบครัวสายเลือดของตัวเองเรื่อยๆนะครับ
ก็เยี่ยมจนวันออกก็ไปรับแม่ไปรับ
เหรอ
แต่บ้านเตี่ยเขาอะเขาก็ให้คนพี่เลี้ยงมันอะมารับมันแต่มันไม่ยอมกลับมันขอตามมาด้วย
อืม
ไอ้ส่งอะมันก็มากับแม่บอกว่าขอมาดูบ้านแม่ก่อนแล้วจะกลับ
อืม
แต่อีพี่เลี้ยงไม่ยอมตามมาด้วยแล้วก็กลับไปมาค้างคืนนึงก็กลับ
กลับไปพร้อมกับพี่บุญส่ง อ๋อ
แล้วก็ไปจัดงานบวชกันใหญ่โต
อืม
โอ้ยแห่เรือยนต์น่ะ ออกจากคุกแล้วอะไรแล้วน่ะมันก็ไปไปมามาอยู่
อืม
มันไปหามาอยู่มันไม่ไปอยู่กับแม่ด้วยนะไม่อยู่กับแม่แล้วนะมันไปอยู่กับพี่ มันไปอยู่กับป้าแล้วพี่เขยมันเป็นคนใจดีผัวป้าน่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นานไหม
มันก็ไปเที่ยวมามา 2-3 ปีอะมันอยู่นานเหมือนกันมันไปหมดบ้านอาบ้านพี่น้องเพื่อนพ้องมันยังไปรู้จักคนมากกับป้าอีกคนแถวเนี้ย
อ๋อ
รู้จักคนนู้นคนนี้มันปากดีพูดเก่ง
<chuckles> อ๋อเหรอพูดเก่งกับปากดีคนละอย่างกันนะ
พูดมากอะไรเยอะแยะรู้จักคนง่าย
พูดมากอ๋อเออ อ๋อ
มันหน้าตาดีด้วย
เหรอ
หน้าตาหล่อ
อาๆบิดไปไหนล่ะ
อ่ะเหรอ <laughs> เมื่อย
อางั้นปิด
จะเหยียดขาเลยคุณต้นจะว่า
อ๋อเหยียดได้เหยียดได้เหยียดเลยแม่เอาสบายๆเหยียด
เออ เออมันงอขาไง
อ๋อโอ
มันก็ปวดไง
เคๆ อ๋อโอเคเออเหยียดอย่างงี้คุยกันไปเลยสบายๆ
โอ้โห เออ <laughs> ก็จะหันมาห้อยขา
เจอกันครั้งแรกหลังห่างกันไปนับ 20 ปี ต่างฝ่ายต่างก็ไปมีครอบครัวของตัวเอง และแล้วความพลัดพรากก็คืบคลานเข้ามาในชะตาชีวิตทั้งคู่อีกจนได้นะครับ
แล้วครั้งสุดท้ายอ่ะ มันมาแล้วมันบอกว่ามันอยู่พะเยา มันบอกว่าได้เมียอยู่พะเยามันว่างั้น แล้วมันก็ตัดตะไคร้ตัดอะไรไป มันหาปลาร้ามันบอกมีเมียคนเหนือ แล้วมันไปแล้วมันไม่มาเลย
แม่เดี๋ยวก่อนนะ
เราก็นึกว่ามันตาย ก็มันอ่อนกว่าป้า2 ปี
อ่อนกว่า2 ปีเหรอ แม่เกิดปีเท่าไหร่
เกิด 98มันเกิด 500
98 ตอนนี้แม่ 71ใช่ปะงั้นเขาก็69เหรอ
นั่นแหละ
โหคิดว่าเขาจะยังอยู่ไหมนี่
ก็รูปมันขึ้นมาเพราะคิดว่าอยู่
รูปขึ้นมาตอนไหนนี่
เมื่อไวๆเนี้ย
เหรอ
มาสัก 2-3 เดือนนี่ไงแล้วมีอยู่ทีหนึ่งป้าไปอยู่พิโลก จะไปตลาดแล้วลูกสะใภ้มัน ยางแตกไปซ่อมป้าก็ไปนั่งคอย วิทยุอ่ะมันประกาศมันเปิดวิทยุไอ้พวกทำรถเนี่ยมันบอกว่าในห้างบุญส่งภูลเจริญเอาปลาป่าไปทอดทางใต้
ว่า
แม่ ไอ้ส่งมันจะเป็นในห้างเชียวเหรอวะ <laughs> มันจะอยู่หรือว่าแต่นี่อีรูปที่มันเด้งขึ้นมามันใส่สูทไง
อ๋อ
อ๋อมันใส่สูทมันเป็นพวกเสียพวกในห้างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ๋อ
เขาบอก พ่อบุญธรรมมันตายอ่ะมันแบ่งสมบัติเขามาได้คนละกี่ล้านน่ะขายที่ขายสวนน่ะ
แล้วแม่รับรู้ข่าวด้วยเหรอว่าพ่อแม่บุญธรรมเขาเสียเขามี
มันบอกมันมาก่อนแล้วมันยังบอกเลยว่ามันไปเนี่ย เดี๋ยวสงกรานต์จะมามันบอกว่าเดี๋ยวสงกรานต์มาเดี๋ยวเอาเงินมาให้มันยังว่าอย่างนี้เลย
เหรอ
แล้วบอกพี่เดี๋ยวสงกรานต์ผมมาผมเอาตังค์มาให้
ช่วงปี 30เนี่ยนะ
นี่
ที่เขาเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยนะ
ใช่ นั่นแหละ
ก็คือพ่อแม่บุญธรรมเขาก็เสียช่วงนั้นแหละ
นั่นแหละแต่
อ๋อ
พ่อบุญธรรมมาตายก่อนแล้ว
อ๋อแล้วครับ
มันอยู่กับแม่บุญธรรมแต่มันบอกป้าว่าเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันเอาเงินมาให้ถ้าเป็นหนี้เป็นสินก็จะใช้หนี้ให้หมดเลยว่างั้นแล้วมันหายไปเลย
หายไปเลยอ๋อหายไปกับความสัญญา
เออมันหายไปเลยเอ้ยป้าไม่ได้ติดใจหรอกไอ้ที่มันหายเหยไปน่ะแต่คิดถึงอยากคิดถึงอยากเจอ
ที่บอกว่า อ๋อ
แบบพี่น้องอ่ะเข้าใจไหม
จากวันนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยรับรู้แค่ว่ามีเมียพะเยา
ไม่เจอกันเลย มันบอกว่ามีเมียอยู่พะเยา แล้วมันก็ไม่ได้มา
ถ้ารายการเต้ยออกทีวีไปหรือออกสื่อไปเนี่ยแล้วมันไปถึงหูถึงตาพี่บุญส่ง อยากบอกอะไรไปถึงน้องชายไหม
ว่าคิดถึง เป็นอะไรไม่มาหาพี่ ให้มันมามั่ง ถ้ามาไม่ได้มันจะเป็นอะไรมันจะเป็นพิกลพิการอะไร ป้าก็อยากไปหามันได้สามารถไปหามันได้
เหรอ
ขอให้รู้ว่ามันเป็นยังไงถ้ามาหาป้าไม่ได้ป้าไปหามันได้อยากเจอแค่นั้น
แค่นั้นเหรอ
โอ้แค่นั้นเอง
ไม่ใช่ว่าต้องการสมบัติที่เขาสัญญาไว้เหรอ
ไม่เอาโอ้โหแค่นี้ป้าก็มีแล้วแค่นี้พอแล้ว
แม่แล้วรูปประพันธ์สันฐานเขาเป็นยังไงพี่บุญส่งเนี่ย
สูง
สูง
ใช่สูงผิวขาว
ผิ วขาวเหรอ
ผิวเดียวเนี้ยผิวอย่าง ป้าเนี่ย
นั่นขาวตรงไหนอ่ะ
ก็ตอนนี้ดำไงขาวขาวเมื่อก่อนเนี่ยขาว
เหรอเป็นคนขาวใช่ไหม
ขาว อันนี้ก็ดำ
สูงขาว
ใช่
หล่อเหรอ
หล่อป้าตอนนี้ป้าแก่แล้วมันไม่ดูไม่บอกถ้าเกิดนั่นมันบอกว่าหน้าตาเหมือนป้า <chuckles> แต่ป้าหน้าตาไม่เหมือนเก่าแล้วอืม
เนาะตำหนิอะไรก็ไม่มี
อืม อืม
<coughs> ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะรับความหวังไว้แม่นะ
ป้าเชื่อว่าเต้ยหาเจอเขาอยู่ แปดริ้วก็ อยู่ฉะเชิงเทราป่ะล่ะอำเภอแปดริ้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมก็ต้องไปค้นดูประวัติที่นั่น เพราะเคยเห็นเต้ยทำอย่างนั้นอยู่
แม่ไม่ไปอ่ะ
ก็เต้ยทำได้ป้าจะไปทำเป็นไง
เอา
<chuckles> เห็นป้าเห็นเต้ยไปเดี๋ยวไปเทศบาลไปตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมไปเปิดดูว่าคนคนนี้อยู่จังหวัดไหนอะไรไหน ถึงเชื่อใจว่าเต้ยตามเจอ
ความหวังและความเชื่อใจของ FC ตัวยงคนนี้จะมีปาฏิหาริย์รออยู่ปลายทางหรือไม่ อะไรคือเบื้องหลังการหายไปอีกครั้งของน้องชาย และทิ้งไว้เพียงคำสัญญาว่าจะกลับมาหา ให้พี่สาวรอคอยอยู่บ้านท้ายซอยตรงนี้ ร่วมออกเดินทางตามหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้